สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพออันเดียวค่ะกษัตริย์ุดรคือเกา่าทางทางทางไร้มือห้างไปไร้มือจักมือ,หอเหรอทั้งเตินหนูไปเลยทิ้งคลิปวิดีโอมาหนึง่งสามสี่มือหรอมั้งเพราะว่าหนูข้าอยากอยู่ออ้ยยากเลิกงานกับคำน,นี่ก็เลิกงาน<ส>เลิกงานต่อเวลาอยู่ถุงนึงแต่ว่าแบบไปข้าไปซื้อของไปหาไปซื้อนัานซื้อนี่อยู่ก็กินตำต,ำตำอันบักแซงฟูงสวนน้ำหน,นูหนูกินอัน เราไดกิ่นมาได้อมองเห็นง,งานเราแบบได้กินเขาเทียงคําแห้งก็เลยกินก็เลยกินมาแต่อมองเห็นง,งานแบบก็ได้ยิ้มยิ้มอยู่ตอนนี้ก็สามพุงเครื่องแล้วค่ะตำหมักแกงกุ้งสดทำลายไหลเอาให้เบิ็งไก่เจ้าสีบัเสือว่ามันแสบอีหลีเบิึงน้ำปลาแดกก่อนตั้มปลาแดกนี่เอาข้าวปุ้นไปห้อยเด้วยอุ้ ไม่นีเขาปูนบ๊เปื่อยแบนไหนตรงดีเนี่ยต้งมือกับเปื่อยเปื่อยต้องมือนีกน่กับอันเห็ดนว่าเห็นว่ากินหลายมือนะนี่นี่อยู่สองมือจะปบะมาแบบว่าเคยเห็ดของหนูเคยเห็ดของเจงเนี่ยตั้งมือกับเปื่อยตั้งมือกับแสบมือนีบ๊เปื่อยต้มแค่สองอทิตย์ แถวคนดึงจะยุ่งงันดูอย่างให้เนี่ยรู้สึกว่าปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยผ่านไปเร็วแห้งเนาะไพว่าคือหนูเนี่ย นั่งแต่เอดต่วงนั่งกินผักหลายเร้อหิวจอยเรื่รองคนเด้ออ้อำอำ้ำนังกินย่ามเียหิวนี่แ่มะก บลรางแล้วซื้อมาเป็นแพมันรอนค่ะเขาเปิดแล้วเขาแบบเอาเป็นแพกเขาไปนในตู้เย็ยนอ่ะเขาก็จะเฮียวเร็วนูบนันนู่เอาเออกมาแล้วบอลางเอาใช้ถุงสิบสิบแล้วก็เขาไม่ตู้เย็ยนบ่ราแหงอากาศเขาแยกไหว้รสเยนียคนเวียดนามบอกมาก อาหารเจมันนะเรียกวัวไม่กับบางที่หรอพวกไมก่ไหม,มายถึงว่าคนไหมนะบ้านเป็นข้นไหมขคนจีจอยลงมาถึงว่าเป็นคนไหมเป็นลักษณะขาห้างไนะหมทีน้ำจะน้าของเราจะหมายถึงว่านหนูบอกบอกบอกว่อยเข้าใจเลย ใครกำลับบงแต่นั่งว่าเธอกำลังพร้อมนอยนี่นั่งนั่งกำลังพร้อมตองหินลกงประบ้าณสีพราวล้วมัง้งโดนบอกว่า้าเธอบอลล์น่ะกับร่างกายของเธอ 哇。

อืมไม i ใช่บอกนึงเมื่อคืนนอนกับบลับยังึ้นนอ่งบลับปัหมอตอนที่หนูกลับบ้านไปถ้าแม่ไปตรวจโมลูกท่านได้อย่างนั้นบอเพราะว่าหมอแถวบ้านเพิ่นบอกว่าแม่เจอไมีนวนงองกในมมลูกอย่างเสียง สามก่อนหนูก็เลยพาไปหาหมอแตพอท่าอาจารย์หมออนะยูดอนนะคุณใดยยูดอนสิรูจักหมอแมท่ทาสีสุดาเนาะบ้าน,นี่ของแม่นะตรวจเนื้องอกอย่างนี้มลูกมัเล็กแบบโทรมาบอกแล้วด,วด่วนแล้วบ้านแม่ปลอดภัยอย่างนี้นโน,นนี่นะ่ะพวกนู้น่ะตรวจพิเศษแบบว่าแบบว่าพวกนูบอกใครจะตรวจหมอแล้วว่าถ้าตรวจครั้งนึง่งอะยู่ได้หาปีนะถามานูจะตรวจบอ หนูก็เลยบอกว่าหนูไปอยู่เมืองไทยเพราะว่าใช้เวลาประมาณสามสีอาทิตย์ก็ผลจะออกเสร็จแล้วหนูว่าโอเคแล้วให้อันเขาไปบอกน้องหรือเขาไปบอกแม่ก็ได้งนะวันนี้หมอผึงทรมาหนูว่ามาเบิดอร้องสาวหนูมาไดโทรมาบอกว่าหมอโทรมาว่าให้ไปเข้าไปฟังผลมาสั่กบอกว่าหนูกลับมาเมื่องอกหรือบปล่ามาสัก น้าก็ไดบอกว่ากลับแล้วเขาก็ได้บอกว่าให้เขาไปหนูเล้บอกว่าโทรไปทามกลับไปทามหมอว่าะบอกคนมาโรลดบ่มี่เพื่อเขาไปอกยากว่างสีแล้วเขาบอกไปหมอเลยบอกว่าเออผลออกมาค่ะบอกว่าแบบนูเนี่ยเหมือนแค่ค่ะบอกว่ามีมีเสือไว้รัดมี่มีตัวหนึ่งออียงมาเนี่ยบนเป็นเสื้อเวลาอาจจะเป็นเอียงสักย่างตัวหนึ่งน้องนูกับอธิบายบไม่อยรู้เรื่องเลย พ่อามาบ้านิกโกให้เกิดมาเล่งนะเมื่อวานนตูตรวจท้ยในอย่างพมาสีนอนนี้นะเพราะว่าตรวจแบบพิเศษเลยก็ใส่เวลาไม่านนี้แล้เสียที่เขาจะรู้คนบ้านนี้หมอได้บอกว่า,อาตอนนี้ยังมาเป็นแต่ไอหน้าคนอนะ่ะบนแนวันนีก็ได้บอกให้หนูมาตรวจอีกนูก็ได้เพราะว,ว่ากุ้มใจนิดนึงจิตตก จะดวงจะบาะดชนะอยู่ในสซ้ำได้ก็ซ้ำนานละนุปป่งปล่กละมนเท่ากับไปหมึงเดียวกันเนะมื่อไรเนาะจำบกแตงแทบอีหลีกินแซมบะเคลนะํามีสมสม,สมสมสมมันหวาน

生活呗。 ว,วันโทรหาแม่คืหอหอนแม่ห,มมมห้อมผอมอยู่คือโทรหาแล้โทรมาสื่อล้วแม่โทรมาบอกว่าคืหอหอนด้ววะ บอว่าแบบบางครั้งบางอารมณมเข้าเนี่ยรู้สึกแบบว่าขึ้นหอดขึ้นหอดแม่สินะขึ้นไปขึ้นมากอะ,นะเนาะเบิ่งเบิงไปแล้วกับกับบม๊มบุญใดซัมแม่ของ

Yeah! It's okay. Back off. Who's, dad Who's daddy? Okay, daddy. เสงไฟหื้มกินเป็นอะไรแซ่บไหมเนี่ยสีน้ำดำขนาดแต่ว่าแสงไฟสื่อไว้เป็นส <TR> <not> ีขาว แซวดอนสิลาไปแล้วค่ะสิบก่นนาที่ละค่ะขอบคูณไดห้หลายเลยค่ะค,ะคนที่ติดตามเแซวดอนลหลายใช่คำนังใจมากตอลอดเลยคะ่ะว่ากินกันบ่นป้ากันไปไซคค่ะพระสันต์มื้อนี้แซวดอนลาไปแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย